เออ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ งานแก้กลางภาคนะครับเรื่อง เรื่องระบบหมุนเวียนเลือดนะครับ ระบบหมุนเวียนเลือดนะครับ ระบบหมุนเวียนเลือดนะครับ เป็นระบบที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงออกซิเจน สารอาหาร ฮอร์โมน และของเสียไปทั่วทั้งร่างกายนะครับ มีองค์ประกอบหลักสามส่วนนะครับ ได้แก่หัวใจ หลอดเลือด และก็เลือดนะครับ ระบบไหลเวียนของเลือด ใหญ่นะครับ จะไปเลี้ยงทั้งว่าทางร่างกายเลยนะครับ และระบบ ไหลเวียนเลือดปอดนะครับ ไปฟอกเลือดที่ปอดนะ อวัยวะที่สำคัญในระบบหมุนเวียนเลือดนะครับก็จะมีหัวใจนะครับ หัวใจเป็นกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วทั้งร่างกายเลยนะครับ มีสี่ห้องนะครับ เอเทเรียมซ้ายขวา บนนะครับ เวอร์ติคอลซ้ายขวาล่างนะครับ ด้านขวานะครับ จะรับเลือดเสียไปฟอกที่ปอดนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะรับเลือดดีไปเลี้ยงร่างกายนะครับ ทำงานโดยการบีบตัวนะครับ และคลายตัวนะครับ หลอดเลือดนะครับ หลอดเลือดแดงนะครับนำเลือดออกจากหัวใจนะครับ ไปในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ผนังหนายืดหยุ่นและมีแรงดันสูงนะครับ หลอดเลือดดำนะครับนำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจนะครับ มีลิ้นปกป้องกันเลือดไหลย้อนกลับนะครับ แล้วก็จะมีครับหลอด หลอดเลือดฝอยนะครับ หลอดเลือดฝอยนะครับจะทำหน้าที่เชื่อมหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำเป็นจุดเปลี่ยนแก๊สและ สารอาหารกับเซลล์นะครับทำหน้าที่แลกเปลี่ยนในส่วนนี้นะครับ <coughs> เลือดเลือดนะครับ เลือดประกอบด้วยเม็ดเลือดแดงนะครับนำทำหน้าที่นำออกซิเจนเข้านะครับ เม็ดเลือดขาวนะครับทำหน้าที่เป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันในการแบบสมมติเรารับโรคมาเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่เป็นไงเป็นการสร้าง ขึ้นมา เพื่อป้องกันร่างกายครับ เกล็ดเลือดนะครับ ช่วยการแข็งตัวของเลือดนะครับในครั้งที่เรามีแผลนะครับมันก็จะเป็นเกล็ดเลือดเพื่อไม่ให้เลือดไหลมากนะครับ พลาสมานะครับลำเลียงอาหารและของเสียนะครับ จะมี การไหลเวียนของเลือดนะครับ ระบบไหลเวียน เลือดใหญ่นะครับ หัวใจจะบีบตัวจากเวอร์ติคอลซ้ายนะครับ ดันเลือด ดีไปทั่วทั้งร่างกายผ่านหลอดเลือดแดงนะครับหลอดเลือดใหญ่ เลือดนะครับนำออกซิเจนจากสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆภายในร่างกายครับ เซลล์ใช้ออกซิเจนและปล่อยของเสียนะครับก็คือ ซี โอ ทู หรือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เลือดเสียไหลกลับเข้าทางหัวใจนะครับ ผ่านทางหลอดเลือดดำนะครับ เข้าสู่เอเทเรียมขวานะครับ ระบบไหลเวียนเลือดปอดนะครับ เลือดจะนำจากเอเทเรียมขวาเวนทริเคิลขวา ถูกส่งไปที่ปอดนะครับ ปอดฟอกเลือดโดยการแลกแลกเปลี่ยนคาร์บอนกับออกซิเจนนะครับ แล้วก็เลือดดีก็จะไหลเข้าสู่เอเทเรียมซ้ายนะครับ ไหลกลับเข้าสู่เอเทเรียมซ้ายครับ ขอจบการนำเสนอเรื่องระบบไหลเวียนของเลือดเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ